อ่า ต้องกดตัวนี้เพื่อดึงน้ำมันเข้าคาบูนะคะ
เนี่ยพอเรากดปุ๊บมันจะปั๊มน้ำมันขึ้นมาที่กระบู
โอเค
ที่กระบูปุ๊บเราปิดรูตัวนี้ไว้แล้วก็ดึงเครื่อง
อ่าปิดรู ปิดรูแล้วก็สตาร์ท
อ่าพอติดแล้วเราก็กดสวิตช์ลง
อ่า
เปิดสวู
อ๋อ ก็คือว่าพอสตาร์ทเสร็จแล้ว ก็ให้ปิด
ใช่ให้ให้ให้เปิดให้เปิด
ลง อ่า ให้เปิด
อ่าถ้าถ้าเราจะปิดเราเนี่ยดับเครื่องคือปิดอากาศ
อ่า ก็คือเวลาที่ก่อนที่เราจะสตาร์ท ให้เราปิดไว้ก่อน
ใช่ครับเพื่อดึงน้ำมันขึ้น
อ่า
สำคัญเราก็กดตัวนี้ด้วยให้น้ำมันวิ่งที่สายนี้ก่อน
โอเค ก็คือให้กด ให้กดตัวนี้ให้น้ำมันขึ้นมาที่คาบูนะคะ
ใช่
แล้วเวลาที่เราสตาร์ท
แล้วก็ปิด ปิดตัวนี้ไว้ก่อน
ให้เราปิดลงใช่ไหม จะสตาร์ทอ่ะ
ปิดรูไว้
อ๋อ สตาร์ทให้งัดขึ้น
อ่าอ่าเนี่ย
อ๋อให้ปิดลง
นี่อันนี้ไป
อ่ะ ถ้าเวลา
เนี่ยงัดขึ้นนี่แหละคือตัวนี้ปิดถ้าเข้าใจคืองัดขึ้น
อ่ะ งัดขึ้น
อ่าพอติดแล้วก็กดลง
อืม ตอนสตาร์ทก็คือ
งัดขึ้นไว้
ให้งัดขึ้นไว้ก่อน
แล้วพอติดแล้วก็
ให้กดลงอ๋อ
กดลงเพื่อเปิดรูแล้วก็ปิดตัวนี้เข้าไปทีนี้เครื่องก็ปกติ
โอเค